โอเค ข้อต่อมาเนี่ยนะครับ ลักษณะของพลังงานของ wave function พลังงานของคลื่นหรือพลังงานของอนุภาคเรานะครับ มันจะมีค่าที่มากกว่ากำแพงตรงนี้เนาะ แล้วนะครับมาดูโจทย์เขาถามอะไรเขาบอกว่า อ่ะก่อนอื่นก่อนกำแพงเนี่ยเห็นป่าว่าความกว้างเนี่ยมันจำกัดเนาะ มันไม่ได้เป็น infinity เพราะฉะนั้นแบบเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็น square potential เนาะ ข้อ A บอกว่าอะไร เขาบอกว่าให้เราพิสูจน์สมการนี้เนาะ ซึ่งสมการตัวเนี้ยมันคือเปอร์เซ็นต์ของการส่งผ่านเนาะ คือว่าไอ้ wave function ของเราเนี่ยวิ่งมาตรงเนี้ย แล้วพอมาเจอ barrier ตรงเนี้ยปุ๊บ มันสามารถส่งผ่านไปได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นมาดูว่าสมการเนี่ยมันมาได้ไงเนาะ เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้กำแพงสารของเราเนี่ยมันมีลักษณะเป็นไงนะครับ มันมีลักษณะเป็น 3 บริเวณเนาะ คือบริเวณที่ 1 2 แล้วก็ 3 มันจะต่างกับกำแพงที่เป็น infinity เนาะ อันนั้นจะมีแค่ 1 กับ 2 นะครับ โอเค พอมันเป็น 3 บริเวณเนี่ย ไอ้บริเวณที่ 1 เนี่ย ตรงเนี้ยมันมี v เท่ากับ 0 เนาะ ส่วนบริเวณที่ 3 เนี่ยก็มี v เท่ากับ 0 อันนี้ 3 เขียนผิด 3 นะครับ มี v เป็น 0 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วค่า k เนี่ยมันต้องเท่ากันแน่ๆนะครับ แล้วเรารู้นี่ว่าบริเวณที่ค่า v มันเป็น 0 เนี่ย มันจะมีค่า k เป็น 2m e ส่วนด้วย h bar square เนาะ มี root ด้วยนะ ผมชอบลืมพูดคำว่า root โอเค 2m e ส่วนด้วย h bar square นะครับ ทีนี้ไอ้บริเวณเนี้ยตรงกลางเนี่ย ค่าของ v เนี่ยมันไม่ได้เป็น 0 นะ แต่มันจะมีความสูงเป็นค่าของโอ้ไม่ใช่ 0 สิ เป็นค่าของกำแพงของมันเนาะ เพราะฉะนั้นค่า k จะต้องต่างจากเพื่อนเนาะ ก็จะเป็น k ใหม่นะครับ ในขณะที่ k 1เนี่ยมันเท่ากับ k 3นะ แต่ตรงกลางเนี่ยเป็น k ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีค่าเท่ากับ 2 m e มากกว่า v เนาะ ก็เป็น e ลบ v นะครับ ส่วนด้วย h bar square จริงๆแล้วมันมีที่มานะ แต่นี้พูดให้เราจำง่ายเฉยๆนะครับ โอเค ดังนั้นแล้ว wave function ของเราเนี่ยจะมี 3 wave function นะครับ คือบริเวณที่ 1 นะครับ บริเวณที่ 2 แล้วก็ wave function ที่บริเวณที่ 3 นะครับ มาดูบริเวณที่ 1 ก่อนนะครับ มันตกกระทบเนาะ เราบอกว่า amplitude เนี่ยให้เป็น 1 แล้วกันนะครับ แล้วก็มีบางส่วนสะท้อนนะครับ amplitude ของมันจะบอกว่าให้มันเป็น r แล้วกันเนาะ สะท้อนเนาะ และส่วนที่ผ่านเข้าไปในกำแพงเนี่ยจะให้เรียกว่ามี amplitude เป็น a แล้วกันนะครับ และเหมือนเดิมเลยเห็นปะมันเจอรอยต่อ เพราะฉะนั้นธรรมชาติของมันเนี่ยจะต้องเกิดการสะท้อนเสมอนะครับ สะท้อน อ่าฮะ มี b แล้ว และส่วนส่งผ่านลงมาตรงนี้เราจะบอกว่าให้มันเป็น t ไป แต่ว่ามันไม่มีสะท้อนเนาะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันยาวไปไหนถึงไหนก็ไม่รู้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยเนาะ เราควรจะรู้ก่อนว่า wave function เป็นไงอ่ะฮะ wave function 1ของเราเนี่ยบอกว่าไงนะจำได้ไหมเอ่ยว่าลักษณะของ wave function เป็นไง amplitude 1 นะครับ คูณกับ e ยกกำลัง i k k อะไร k 1เนาะ คูณกับ x นะครับ แล้วมีอีกไหมมีอีกเนาะ ก็ superposition ไปนะครับ amplitude เป็น r นะครับ e ที่ตรงข้ามเป็นลบ i k 1 เหมือนกันเนาะ แล้วก็ x นะครับ โอเค จบแล้วบริเวณที่ 1 ส่วนบริเวณที่ 2 นะครับ ก็จะมีอะไรล่ะ ก็จะมี amplitude เนาะเป็น a นะครับตกกระทบเนาะ i k k ใหม่แล้วนะครับ x นะครับ แล้วก็อันนึงก็เป็น b เนาะแต่ว่าตรงข้ามเป็นลบนะครับ k ใหม่เหมือนกัน แต่บริเวณที่ 3 กับบริเวณที่ 1 เนี่ย สังเกตว่าค่า k เท่ากันนะครับ แต่อันเนี้ยจะมีแค่ t เนาะ ก็เป็น k อะไร k 3นะครับ k 3จะเขียนเป็น k 1ก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่อันเนี้ยจะเป็นอะไรเอ่ย เราบอกว่าอันเนี้ยเป็น0นะครับ และอันเนี้ยเป็น a เนาะ เราจะบอกว่ามันเป็น a ลบ x นะครับ โอเค ทีนี้เรามี wave function 3 ตัวนี้แล้ว ซึ่งเราต้องการอะไร เราต้องการพิสูจน์ไอ้ตัวนี้เนาะ สังเกตว่าลักษณะของมันเนี่ย มันคืออะไร มันคือฝักนะครับ เดี๋ยวโน้ตไว้ก่อนว่ามันคือฝักนะ เพราะฉะนั้นมันคือฝักอะไร มันคือฝักของส่งผ่านต่ออะไร ต่อกระทบนะครับ ซึ่งเรารู้แล้วแหละว่าตกกระทบเนี่ย ฝักของมันเนี่ย amplitude ของมันเนี่ย มีค่าเป็น 1 เนาะ อันนี้แอบ spoil ไว้กันเป็น 1 ส่วนส่งผ่านเนี่ย เราเรียกมันว่า t นี่อ่ะฮะ แล้วนิยามของฝักจำได้ปะมันคืออะไร มันคือ velocity เนาะ velocity นะครับ คูณกับ density ซึ่ง velocity เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ h bar k ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วย m เนาะ แล้วก็คูณด้วย amplitude กำลังสองนะครับ แต่สังเกตว่าตกกระทบและส่งผ่านเนี่ย มันอยู่ในบริเวณไหน บริเวณที่ค่า k เป็นไงกัน เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนของ h bar k ส่วน m เนี่ยมันตัดกันได้พอดีนะครับ มันเลยเหลือแค่ t กำลังสองส่วนด้วย1กำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือ t กำลังสองดังนั้น การที่จะพิสูจน์ว่าไอ้สมการนี้มันมาไงเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องหาตัว t เล็กก่อน โอเค รู้เป้าหมายของเราแล้ว เป้าของเราเนี่ยคือเราต้องการหาอะไร ต้องการหา t เล็กเนาะ โอเค เราล้อมกรอบไว้เลยนะครับ ดังนั้น โอเค ง่ายๆแล้ว เหมือนกับข้อที่ผ่านมาเลย คือไง เราต้องพิสูจน์ที่รอยขออภัยครับ ต้องสนใจแค่รอยต่อเนาะ ที่ x เท่ากับ0เลย เราทำอะไรบ้าง เหมือนเดิมเลยเนาะ ที่ x เท่ากับ0มี wave function อะไรกันต่อเนื่องกันบ้าง คือ wave function 1เนาะ ที่ x เท่ากับ0แทนค่าลงไปเนี่ย ต้องต่อเนื่องกับ wave function 2เนาะ เมื่อ x เป็นอะไร เป็น0เหมือนกันเนาะ ก็ได้สมการแรกมานะครับ ต่อไปเป็นไงต่อ slope ต้องต่อเนื่องกันเนาะ หรืออนุพันธ์มันต้องต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ diff มันนะครับ ปึ๊บ ก็แทน x เป็น0เนาะ diff เสร็จแล้วก็ค่อยแทนนะ นี่ทำเหมือนกันครับ diff เสร็จแล้วก็ค่อยแทน x เท่ากับ0นะครับ ได้สมการที่2มาอ่าฮะ ต่อไปก็จบแล้วนะ2สมการ ต่อไปดูความต่อเนื่องกันที่รอยต่อ a บ้างนะครับ ที่ x เป็น a นะเป็น wave function 1ไหม ไม่ใช่นะ มันเป็น2กับ3นะครับ อย่าสับสนนะ เพราะรอยต่อ a เนี่ย wave function 2กับ3เนี่ย มันต่อเนื่องกันนะครับ เป็น3อือฮึแต่ว่าอุ๊บลืมแทนค่า ลืมใส่เครื่องหมายแทนค่าเนาะ แทนค่า x เป็น a นะ x เป็น a นะได้สมการใหม่สมการที่3 ต่อไปก็ความต่อเนื่องกันของ slope นะครับ อ่าฮะ diff เสร็จแล้วค่อยแทนค่า a นะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ diff ก่อนเพื่อหา slope หรือหาอนุพันธ์เนาะบริเวณ3นะครับ diff เสร็จแล้วก็แทนค่า a ลงไป แล้วจะได้สมการที่ 4 มานะครับ เสร็จแล้วเรามี 4 สมการ 4 ตัวแปรเนาะ เราเอามาแก้สมการ 4 สมการนะครับ เราจะได้อะไร ได้ตัวแปรมา 4 ตัวเนาะ มีอะไรบ้างนะครับ 1 กับ 2 เนี่ย เราจะได้ r ได้ a ได้ b แล้วก็ได้ t ออกมานะครับ โอเคนะ แต่ว่านี่ไงครับ เราจะได้สิ่งที่ต้องการแล้วก็คือ t นะครับ ดังนั้นเนี่ย โอเคๆเอางี้ก่อนแล้วกัน ดังนั้นเนี่ยเราจะสามารถหา t ได้เนาะจากการเอา t ตัวเนี้ยนะครับมายกกำลังสองเสร็จเลย แต่ว่าลักษณะฟังสมการลักษณะฟังก์ชันอาจจะเขาขออนุญาตใช้คำฟังก์ชันแล้วกันนะครับ ของเราเนี่ยมันจะมีลักษณะที่เป็น expo เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนรูปของ expo นะครับ exponential ตัวเนี้ยนะครับ โดยใช้ตัวนี้ นี่ๆๆๆ cos sin ธรรมดาแหละ โอเคเนาะ เปลี่ยนเป็นรูปนี้นะครับ เปลี่ยนไอ้ตัว t เนี้ยให้อยู่ในรูปของในเทอมของตัว cos sin เนาะ เสร็จแล้วพอเราได้แล้วเนี่ยเราก็เอา t ตัวนั้นมายกกำลังสองได้เสร็จเลย โอเคนะ สเต็ปก็จะมีประมาณนี้เนาะ ลองไปทวนๆดูนะครับ จากอันนี้ โอเค ต่อไปข้อ B ข้อ B คืออะไรครับบอกว่า
แมกนัมนายขัดจังหวะขี่ม้าของฉันนะ
ให้เราพิสูจน์เนาะ ให้เราพิสูจน์ว่า
เหรอ
มันมี e อัตราส่วน e ต่อ v เนี่ยแค่บางค่าเนาะที่ทำให้ t เป็น 1 ก็คือส่งผ่านไป 100% เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาพิจารณาจากตัว t นี่เนาะ มันจะเป็น 1 เมื่อไหร่นะครับ ดังนั้นเราจะได้ความสัมพันธ์ที่ว่า t เนี่ยมันจะเป็น 1 เมื่อไรเอ่ย t เนี่ยข้อ b นะ
กลับเองสิแล้ว
t เนี่ย
ทำไมอะฉันไม่ใช่แม่
มันเป็น 1 เมื่ออะไร เป็น 1
เองสิ
ก็ต่อเมื่อไหนเอ่ย k 2 a ตัวเนี้ยต้องมีค่าเท่ากับเป็นจำนวนเท่าของ pi นะ เมื่อ pi เป็น 1 2 3 อะไรก็ว่าไปจำนวนเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราแทนค่า k ลงไปเนี่ย k 2คือบริเวณที่ v ไม่ได้เป็น 0 ใช่เปล่า เพราะฉะนั้นมันก็คืออะไรนะ 2m e ลบ v เนาะ เพราะ e มากกว่านะครับ ส่วนด้วย h bar square เนาะ แล้วก็คูณด้วย a นะครับ ก็เท่ากับ n pi นะ แล้วก็จัดการยกกำลังสองอะไรเสร็จๆไป blah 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 นะครับ เราก็จะได้หน้าตาสมการนะครับ ตามนี้เนาะ ออกมาเป็นเหมือนโจทย์เลยนะครับ เป็นจริง โอเคเนาะ โอเค